สิ่งที่เฮาบ่รู้นั้นมีอีกเยอะ มีอีกมาก มีอีกประมาณบ่ได้ แต่เฮาสิอยากรู้ อยากเป็น อยากเห็น เฮ็ดหยัง รู้แล้วได้อิหยัง เป็นแล้วได้อิหยัง จั่งว่ามันมีอีกเยอะแยะมากมายมหาศาล ที่เฉพาะเรื่องในโตเฮา เฮาก็ยังบ่รู้ละเอียดแล้ว นอกโตเฮาไปอีก เรื่องของผู้อื่น เรื่องของโลก เรื่องของประเทศ เรื่องของจักรวาล จั่งว่า สิ่งที่เฮาบ่รู้นั้นมีอีกเยอะแยะมากมาย แต่ว่าเฮาสิอยากรู้ไปหยัง รู้แล้วได้หยัง เป็นไปหยัง เห็นไปหยัง สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นของหลอกลวงให้เฮาค้นหา ติดตาม อยากรู้ อยากเห็น อยากเป็น มันเลยบ่มีที่สิ้นสุดของความทุกข์ ความทุกข์เกิดไปเรื่อยๆ เด้ เพราะว่าเฮาอยากเฮาตัวเดียวนี่แหละ อยากตัวเดียวนี่แหละ อยากแบบใดก็ซ่าง อยากตัวเดียวนี่ล่ะ จึงว่า ผู้รู้มีอยู่ แต่ว่าบ่มีผู้รู้ สิ่งที่อยากรู้มีอยู่ แต่ว่าสิอยากรู้ไปหยัง เหมือนกัน สิ่งที่พวกเฮาอยากเป็นมีอยู่ แต่ว่าบ่มีผู้เป็น หมายถึงว่าวิธีปฏิบัติมันก็บ่ได้ยากดอก เพียงแต่ว่าเฮาอย่ามองออกนอกโต อย่าออกนอกกาย อย่าออกนอกกายของเฮาเอง ก็คือลมหายใจ คือความรู้สึกในตัวเอง ลมหายใจ ความรู้สึกกาย กายก็คือลมหายใจ ลมหายใจก็คือกาย เวทนา เวทนาในเวทนาก็คือความรู้สึกในตัวเอง นิ่มนวลหรืออาการปีติอย่างใดอย่างหนึ่ง จิตในจิตก็คือมีสติกำกับความคิดเจ้าของให้รู้ในตัวเอง รู้สึกตัวในตัวเอง ด้วยลม ด้วยอาการปีติอย่างใดอย่างหนึ่งที่เฮาเฮ็ดเป็นกรรมฐาน หรือเรียกว่าฐานที่ตั้งแห่งจิต ฐานที่ตั้งแห่งความรู้สึก วิหารธรรม รู้สึกตัวทั่วพร้อม จิตหนึ่ง จุดหนึ่ง ในกายอันเดียวกัน เป็นความรู้สึกอันเดียวกัน นั่นกรรมฐานทั้งเบิด กายเวทนาจิตธรรม ธรรมเวทนาจิตกาย สติหมู่นี้ มาร่วมทำความรู้สึกตัวเถอะ อยู่แค่นี้ เฮาบ่จำเป็นต้องไปอยากรู้ อยากดู อยากเห็น อยากเป็นใดๆทั้งสิ้น นั่นแหละจั่งว่า เพราะความอยากตัวเดียว เฮ็ดให้เฮาส่งความคิดอยากรู้อยากเห็นสงสัย ใคร่อยากรู้ ค้นหานั่นนี่ แต่คิดเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ดอก สิ่งที่อยากรู้ ต่อให้เมื่อหยุดคิดนั่นแหละจึงรู้ ต่อให้หยุดดูนั่นแหละจึงเห็น ต่อให้หยุดเป็นนั่นแหละจึงเป็น แต่ไม่มีใครเป็น เข้าใจบ่ล่ะ เพียงแต่เฮาอยู่กับความรู้สึกในกายเฮาเองนั่นแหละ ลมหายใจเข้าออกก็เป็นความรู้สึกอันหนึ่งที่เย็นอยู่ใน เอาเฉพาะโพรงจมูก ความรู้สึกนิ่มๆนวลๆกลางหน้าผาก กลางหัว กลางอก นี่ก็เป็นเวทนาในเวทนา มันเป็นอุเบกขาแล้วล่ะ อุเบกขาคือบ่คิดถึงผู้อื่นเด้ บ่คิดถึงมารดาบิดา ปู่ย่าตายาย ญาติสายโลหิต หมู่พวกเพื่อนฝูง บุคคลที่รัก บุคคลที่เกลียด สัตว์ต่างๆ สารพัดสัตว์ สิ่งของต่างๆ สารพัด บ้าน เงิน รถ หรือเรื่องราวต่างๆ บุคคล สัตว์ สิ่งของ เฮาบ่ต้องไปคิดถึงอิหยังกับมันเลย จั่งว่าที่จริงๆ แล้วปฏิบัติบ่แม่นของยาก สติแปลว่านึกถึง แปลว่าคิดถึง ก็คือลมหายใจนี่แหละ คิดถึงลมเย็นอยู่ในโพรงจมูกเฮา บ่ว่าเข้าบ่ว่าออก เย็นอยู่ในนี่ ความรู้สึกนิ่มนวลอยู่ในหน้าผากเฮานี่ บนมันเคลื่อนไปบนหัวเฮานี่ บางครั้งมันก็เกิดปึ๊บ เกิดระหว่างท่ามกลางอก เบาสบาย ปัสสัทธิ ผ่อนคลายแบบบอกบ่ถูก เนี่ย สุขใดจะเสมอด้วยความสงบไม่มี เพราะความสงบแปลว่าบ่คิดบ่นึกอันใด ได้แต่รู้สึก ได้แต่รู้สึก โล่งๆ โปร่งๆ ว่างๆ เบาๆ สบายของมันในหั้น ความคิดเฮาบ่ไปหาคนนั้นคนนี้จั่งซั้น สุขก็เกิดบ่ได้ ทุกข์ก็เกิดบ่ได้เด้นั่นน่ะ เป็นผู้ไม่มีกิเลสเพียงดำเนิน หมายถึงจิตนี่สงบแล้ว เรียบเสมอกัน เอิ้นว่าเสมอมั่ง เอิ้นว่ามัชฌิมามั่ง เอิ้นว่าสงบมั่ง นะ เอิ้นว่ารู้มั่ง แต่รู้สึกตัวนี่แหละ คำว่ารู้ก็ดี แม้นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งจะเกิดขึ้นในระหว่างท่ามกลางความสงบ คำว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นก็ดับเป็นธรรมดาแหละ แต่ว่าสิ่งที่ว่าเกิดขึ้น เฮาบ่นำสิ่งที่เห็น อย่างเช่นนิมิตต่างๆ ที่เห็นลูกไฟ ดวงไฟ ลูกแก้ว แสงนั่นแสงนี่ แต่ว่าเฮาบ่นำเข้ามาคิด คิดนี่คือคิดหาว่าแม่นหยัง เป็นหยัง คือหยัง ร้ายหรือดี ผีหรือคน ผิดหรือถูก ถ้าบ่มีความคิด ไม่มีร้าย ไม่มีดี ไม่มีผี ไม่มีคน ไม่มีผิด ไม่มีถูกเด้ ได้แต่รู้ ได้แต่เห็น นั่นแหละ จั่งว่าเฮาก็บ่เข้าไปถือเอาว่า ผู้รู้นั้นมีอยู่ แต่ว่าไม่เป็นคนรู้ เห็นไหม บ่ได้สำคัญมั่นหมายว่าเจ้าของเห็นหยังและเป็นหยัง บ่ได้สำคัญมั่นหมายว่าเจ้าของเป็นผู้รู้ แต่รู้อยู่ บ่ได้สำคัญมั่นหมายว่าเป็นหยัง แต่ก็เป็นอยู่นั่นแหละ แต่จะเห็นไป เสียง เสียงต่างๆ เอิ้นว่าทางในก็ได้ บ่ว่าในว่านอกมันเสมอกัน คำว่านอก คือเฮาเห็นบุคคลนั้น สัตว์นั้น สิ่งของนั้น เสียงต่างๆ ที่เขาอึกทึกครึกโครม หรือเขาคุยกันเรื่องนั้นเรื่องนี้ รูปรสกลิ่นเสียงโดยภายนอกกระทบ โดยตา โดยหู โดยจมูก โดยลิ้น โดยกาย แต่จิตไม่คิดไม่นึก สิ่งที่เป็นภายใน เอิ้นว่าธรรมในธรรมเข้าไปอีก บ่ว่าจะเป็นนิมิตบุคคลสัตว์สิ่งของโดยภายใน รูปรสกลิ่นเสียงของภายในที่มันเกิดขึ้นเองนะ เฮาก็เห็นก็รู้ก็ดูอยู่เฉยๆของมันจั่งซั้นแหละ ความสงสัยเกิดบ่ได้ เมื่อบ่มีความสงสัย ความพอใจและบ่พอใจก็เกิดบ่ได้ นี่ ปฏิฆะ หรือความบ่พอใจ ปฏิฆะมันก็เกิดขึ้นบ่ได้ ฉันทะต่างๆก็เกิดขึ้นบ่ได้ เรียกว่าข้ามนิวรณ์ ข้ามความกังวล ข้ามเครื่องรั้ง ข้ามอิหยังที่ มันก็อยู่แค่นี้หนึ่งเด้ ว่านิวรณ์ห้า กามฉันทะ ถ้ามันบ่คิดบ่นึกความยินดีพอใจในรูปรสกลิ่นเสียงนั้นๆ มันก็เกิดขึ้นบ่ได้ จึงเรียกว่ากามฉันทะ ถีนมิทธะ ถ้าบ่มีการคิดนึกเข้ามาแล้ว ความโศก ความเศร้า ความท้อถอย ความซึม ก็เกิดขึ้นบ่ได้ วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัยต่างๆ แต่มันบ่คิดแล้วมันจะเอาหยังไปสงสัย มันก็รู้ก็ดูอยู่เฉยๆนั่นเอง นั่นแหละ แค่ข่มนิวรณ์ห้า เป็นเพียงแค่วิธีบอกแนวทางให้ซื่อๆ แต่ความจริงรู้อยู่กับลมหายใจเข้าออก รู้อยู่กับความรู้สึกในกาย นิ่มนวลหน้าผากมั่ง บนหัวมั่ง ท่ามกลางอกมั่ง จึงบอกว่าการปฏิบัติธรรมทั้งหมดก็มารวมอยู่ตรงนี้แหละ อย่าย้ายความรู้สึกนึกคิดออกจากกาย เมื่อไหร่ที่ท่านย้ายนะ เมื่อไหร่ที่ท่านย้ายความรู้สึกออกจากกาย เท่ากับว่าท่านจะย้ายภพใหม่ คือมันไปมีความรู้สึกกับบุคคลนั้นที่เห็น สัตว์นั้นที่เห็น ที่ได้ยินได้ฟังได้กลิ่น ความคิดนึกมันสิปรุงแต่งไป มันจะเกิดอารมณ์เดิม พอใจไม่พอใจเกิดขึ้นแล้วนั่นแหละภพ จึงบอกว่าการปฏิบัติธรรมทั้งหมดเนี่ย อย่าหนีออกจากกาย ถ้าหนีออกจากกายก็เท่ากับว่าย้ายที่ทุกข์ ย้ายภพใหม่ แต่เขาอยู่เพียงแค่นี้แหละ อยู่ไปจนตาย อยู่แบบนี้ มันสิไปไส คำว่าอรหันต์ อรหันต์ มันก็เป็นอยู่ในหั้น แต่ไม่มีผู้เป็นซื่อๆ เข้าใจบ่ล่ะ คำว่ารู้ แต่ไม่มีผู้รู้ เพราะว่ามันบ่ยึดในสิ่งที่รู้ มันก็ว่าง มันก็ว่าง แต่สิ่งใดที่ควรและไม่ควรเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อคนหมู่มาก เป็นประโยชน์โดยสัมมาทิฏฐิ เป็นประโยชน์โดยกุศลธรรม เฮาก็คุยกันไป แนะกันไป แต่ว่าในสิ่งที่เฮาแนะ เฮาคุย เฮาก็บ่เข้าไปยืนยันตัดสิน เฮาก็บ่เข้าไปผูกขาด เฮาก็บ่ได้เข้าไปเป็น เพียงแต่ว่าบอกให้ฟัง พูดประสบการณ์ให้ฟังเฉยๆ เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ เพราะทั้งเบิดเหล่านั้น ทั้งหลายเหล่านั้น เขาต้องไปเขารู้ไปเอาเองของเขา เขาก็ต้องไปเห็นไปเป็นของเขาเอง สิว่างหรือบ่ว่างก็ขึ้นอยู่กับตัวเขาเอง เฮาน่ะเป็นแต่เพียงผู้บอกทางเท่านั้น ว่าบ่ได้ยากดอก คนตะกี้บ่ได้อ่าน บ่ได้เรียนหนังสือดอก คือมีแต่พระอรหันต์หลายแท้ ความคิดมีเหมือนกัน ร่างกายมีเหมือนกัน เจ็บปวดร้อนหนาวเหมือนกัน มีพ่อมีแม่ที่ปู่ย่าตายายที่ตายให้เฮาเห็นก่อนเหมือนกัน หรือมีคนอื่นๆที่เป็นเด็กเล็กผู้น้อยผู้ใหญ่ก็แล้วแต่ ตายให้เฮาเห็นเหมือนกัน เวลาพระพุทธเจ้าสอนเพิ่นรวมลงมา สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดา เหมือนร่างกายของมนุษย์นั้น ปู่ย่าตายายของเจ้าก็เกิดขึ้นเป็นธรรมดา สุดท้ายปู่ย่าตายายของเจ้าไปไสบอกตายแล้ว นั่นแหละ เราก็จะตายเช่นนั้นเหมือนกัน เขาเจ้าก็เข้าใจเอาง่ายๆนี่นั่นเด้ล่ะ โอ้ สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดเป็นธรรมดาเนาะ สิ่งนั้นก็แตกดับเป็นธรรมดา คนเกิดคนตาย สัตว์เกิดสัตว์ตาย สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิด ต้นไม้เกิด ต้นไม้ก็ต้องตาย บ่มีอิหยังจีรังยั่งยืน เขาเจ้าก็เข้าใจความหมาย เข้าใจ เขาเจ้าก็ยอมรับ เขาเจ้าก็วางเป็น แต่เขาเจ้าก็ใช้ชีวิตแบบสัมมาทิฏฐิเอง การไม่ไปเบียดเบียนทำร้ายให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินนั่นแหละ เรียกว่าศีล เรียกว่าเป็นความ สบาย เรียกว่าเป็นความไม่เดือดร้อน ไม่กังวล การเห็นตามความจริงว่า สัตว์โลกเป็นไปตามการกระทำของเจ้าของเอง อยากได้หยังเฮ็ดเอา สิ่งที่พวกเฮาเฮ็ดมาทั้งหลายแล้ว เป็นทางทุกข์เฮาก็รู้ เป็นทางสุขเฮาก็รู้ บ่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ ต่างๆ เทพเทวดาอินทร์พรหมทั้งหลาย ดลบันดาลให้เฮาสุขได้ ดลบันดาลให้เฮาทุกข์ได้ ทุกสิ่งอย่างล้วนแล้วแต่เกิดจากการกระทำของเฮาเอง จึงว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม อัตตาหิอัตตโนนาโถ โอ้ ทุกอย่างล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นจากเราทำเองทั้งนั้น เขาเจ้าก็เข้าใจ เขาเจ้าก็ห้ามใจเจ้าของเอง อันนี้มันผิด ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ตัวเองก็เดือดร้อนนั้นด้วย กรรมทั้งหลายที่กระทำลงไปแล้ว การกระทำทั้งหลายที่กระทำลงไปแล้ว ด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ ทำร้ายผู้อื่นอย่างไร ก็ทำร้ายตัวเองเช่นนั้น ช่วยเหลือผู้อื่นอย่างไร ก็ช่วยเหลือผู้อื่นเช่นนั้น อิจฉาผู้อื่นอย่างไร คนอื่นก็อิจฉาเราได้ หรือโดนกลั่นแกล้งเหมือนกันนั่นแหละ ถ้าเฮาวางจิตเป็นอุเบกขากับผู้อื่นอย่างไร สิ่งใดๆจะมาทำอะไรกับเราได้ วางจิตเป็นอุเบกขา นั่นแหละ จั่งว่า ตะกี้เขาเจ้าบ่ได้เรียนหนังสือ บ่ได้มีอิหยังมากมายดอก รู้ว่ากายนี่เกิด กายนี่ดับ รู้ว่าจิตนี่คิด แล้วก็เกิดกับดับเหมือนกัน จึงว่า สองอย่างที่มันเนื่องกันอยู่ จิตคิด จิตเกิด จิตกับรู้ รู้กับจิตอันเดียวกัน แต่ว่าถ้า มันบ่คิด บ่นึก บ่หยัง มันก็เกิดบ่ได้ เพราะจิตไม่มีที่ตั้ง ความคิดเฮาบ่ไปคิดถึงบุคคล สัตว์ สิ่งของ รถ ลา ม้า ขี่ต่างๆ ความอยากได้ อยากดี อยากมี อยากเป็น เฮาบ่ไปคิดเอา แน่ อารมณ์เกิดบ่ได้ ภพก็เกิดบ่ได้ มันก็ดับแล้ว จิตไม่คิด จิตไม่เกิด แต่เฮาสิวางจิตไว้ไส วางรู้ไว้ที่ไหน วางความรู้สึกนี้ไว้ที่ไหน เพิ่นเลยให้วิธีเฮาวางที่ลมมั่ง กาย เวทนา จิต จิต เวทนา กาย รวมกันเป็นหนึ่ง บางคนก็อยู่กับลมไปตลอดก็มี ลมเข้าลมออก บ่คิดนึกอิหยัง บางคนก็อยู่ในความรู้สึกอันเป็นเครื่องอยู่ ในอาการปีติ ปีติปราโมทย์อย่างใดอย่างหนึ่ง อันเป็นวิหารธรรม คือว่าฐานที่ตั้งแห่งจิต ฐานที่ตั้งแห่งความรู้สึกนี่แหละ เอาไว้ตรงไหนของเฮา เริ่มต้นของเฮาเอง เอาไว้ตรงหน้าผากซะก่อน หรือสิอยู่นั่นตลอดไปเลยก็ดี นั่นแหละ มันก็มีแบบนี้ มันต้องมีวิธีทำ วิธีทำให้เกิดขึ้น แต่ก็อยู่กับมันนั่นแหละ ถ้าเฮาไม่หยุดดูเนี่ย เฮาไม่รู้เด้ หยุดตรงไหนก็หยุดตรงกลางหน้าผากมั่ง หยุดตรงลมหายใจเข้าออกมั่ง เราจึงรู้ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา เคลื่อนไหวไปเป็นธรรมดา บ่มีอิหยังจีรังยั่งยืน อากาศยังมีร้อนมีหนาวภายในมื้อเดียว ฤดูต่างๆ ก็ยังมีเปลี่ยนแปลงไป มีฝน มีหนาว มีร้อน ก็ยัง ถ้าเฮาเข้าใจจุดนี้แล้วก็วางใจ บ่เข้าไปยึดมั่นถือมั่น มันก็เป็นสัพเพธัมมานารังอภินิเวสายะ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงมีความเกิดเป็นธรรมดา มีความแตกดับเป็นธรรมดา อันเราไม่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่นปรุงแต่ง ให้เป็นไปดังที่ใจเราอยากให้เป็น มันก็วางความอยากนั่นแหละ พอ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง